สวัสดีค่ะเจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสถานีรถไฟไดโกกุไม คือคุณพิงค์มาจาก ฟูชิมิอินารีไปไลฟ์สดมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านพอคิดขึ้นได้ว่า ตอนที่พาลี่จังออกไปเดิน เดินขับถ่ายนะคะ เช้าเย็นอย่างเงี้ย แล้วก็คือคุณพิงเจอร้าน ข้างริมคลองนะคะ ทุกๆคนก็เป็นร้านอาหารหรือเป็นร้านอะไรจะลองเข้าไปดูนะคะ ว่าเขาเปิดหรือยังปกติเขาเปิด5 โมงเย็นนะคะ ประเทศญี่ปุ่น บ่าย3 โมงเบรกนี่คือเพิ่งบ่าย3 โมง 41เองค่ะ ลองไปกันดูนะคะ ไปกันค่ะว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะทุกๆคน เดี๋ยวเลี่ยงคนนิดหนึ่งนะคะ สถานีรถไฟค่ะ ไปกันค่ะ คือริมคลอง ตรงข้ามสถานีรถไฟก็จะเป็นบ้านคนนะคะบ้านคนญี่ปุ่นนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ 22 องศาค่ะทุกๆคน แดดดี ก็สบายสบายค่ะ แต่คือเดินก็ร้อนนะคะ <laughs> คุณพิงเป็นคนขี้ร้อนค่ะ สถานีรถไฟค่ะ หลบคนค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มต้น เมื่อกี้คุณพิงค์มาจากตรงนี้ค่ะ สถานีรถไฟตรงที่เมื่อกี้ เปิดช่องตรงนี้นะคะ ตรงสะพานสถานีรถไฟแล้วข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ รถจะเอาไหมเนี่ย นี่ค่ะก็จะเป็นมหาลัย บ้านคุณพิงก็เนื้อตึกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตึกตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ ที่ให้ดูเหตุผลเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านค่ะ คลองตรงนี้แล้วก็จะเป็น นี่ตรงที่ลี่จังออกเดินนะคะ จะเป็นตอนเช้ากับตอนเย็น คลองเนี่ยค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูว่าร้านอาหารอะไรว่าเขาเปิดหรือยัง นี่ค่ะ อยู่ริมคลองนะคะ ตอนนี้ คือ อากาศดีแล้วก็ เห็น แสงแดดดี ตอนที่พาลี่จังมาครั้งที่แล้ว ตอนที่ไลฟ์สดตอนกลางคืนนะคะ ตอนไม่ใช่กลางคืนหรอก6 โมงเย็นแต่มืดแล้วค่ะ มืดละ5 โมงเย็นก็มืดเลยนะคะ ก็มาดูบ้านของคนญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ไกลค่ะ อีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ ตรงสี่แยกตรงนั้นก็ถ้าเลี้ยวขวาก็ออกตรงนู้นนะคะ ก็ไปบ้านคุณพิงได้ค่ะ ไปกันค่ะ ไฮ มินี่นั่น ขอโทษนะคะทุกๆคนว่าตะกี้ร้องเสียงดังเจอเพื่อนรุ่นน้องนะคะคนญี่ปุ่นเขามารับลูกเขาแล้วก็ เขาปั่นจักรยานแล้วก็เรียกตามพอดีก็จอดก็เลยได้คุยทักทายกันค่ะนี่บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ ใกล้คลองแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น สถานีรถไฟ ค่ะ <laughs> ขอโทษทีค่ะร้องเสียงดัง <laughs> ไปกันค่ะ ทุกๆคนคะเหมือนผักกาดขาวบ้านเราไหมคะคงจะใช่นะคะ ผักกาดหินผักกาดหิน ไปกันค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะจะถึงละ เปิดหรือเปล่าเนาะ ปกติเขาเปิด5 โมงเย็นนะ ถึงแล้วค่ะยังไม่เปิดจริงๆด้วย ปลูกผักกาดด้วย ผักกาดหินค่ะกินกับป่นปลา แม่นบ่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ผักกาดดอกสีเหลืองค่ะทุกๆคนดอกสีเหลืองเห็นดอกละ นี่ค่ะ นี่ค่ะร้าน ยังไม่เปิดเลย <laughs> หรือวันนี้ปิดก็ไม่ทราบนะคะ โอเค ก็คือกลับบ้านแล้วค่ะกลับทางหลังข้างหลังบ้านนะคะ กลับบ้านกันค่ะนี่คลองพาลี่จังออกเดินนะคะ ตอนกลางคืนแต่วันนี้มีแดด เลยสวย เข้าทางหลังบ้านกันนะคะทุกๆคน ต้นซากุระค่ะนี่คือต้นซากุระนะคะ นี่คือต้นบ๊วย รถไฟมา ดูดอกไม้ประบ้านนี้ค่ะสวยๆ ถ่ายได้ไหมคะ ทันไหม โอเคค่ะ สวยจังเลยค่ะ กลับกันค่ะ คือมีแมวลักษณะเหมือน ฮัจิคุงนะคะ ชื่อคุคัวจัง แล้วเขาประกาศหาค่าประกาศใน20ใบนะคะ ทุกๆคนน่าสงสารเจ้าของมากเลยอะ่ะ ก็เหมือนที่ช่วงฮาจิคุงอาหายนะคะ เราก็ประกาศหาค่ะ ประกาศหาใช้กระดาษแปะเขาจะมาแปะเขาจะมาติดกล้องวงจรแล้ว แต่คือฮาจิคุงกลับมาก่อน โชคดีไม่ได้เสียเงินเพิ่มค่ะ ไม่ใช่ซอยนี้ค่ะ ซอยนี้เข้าบ้านค่ะ เข้าข้างหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ เห็นตึกข้างหน้าต่างงานเนี่ยค่ะ บ้านของคนญี่ปุ่นที่อยู่บริเวณบ้าน เขตของเราที่เป็นกลุ่มที่ทิ้งขยะด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาทำก่อสร้างจะทำบ้าน บ้านของประเทศญี่ปุ่นจะทำเป็นโครงนี้คุณพิงก็ไม่เคยทำแบบเพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะเขาจะทำโครงแล้วทำ น้ำ ท่อน้ำไฟอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเป็นช่องๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาปลูกบ้านค่ะ คนญี่ปุ่นจะปลูกแบบนี้นะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ สรุปก็ร้านยังไม่เปิดค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณ pink Japan ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ